อ่ะใคร
เอาเครียดแล้ว
<laughs>
เครียดแล้ว
ตอบไม่ถูก ตอบไม่ได้ ให้ล้านหนึ่ง
ยอมแพ้ สวัสดีค่ะโบวี่ค่ะ
สวัสดีครับ นนท์วันไลท์ครับผม
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ทายตา youtuber ชื่อดังในประเทศไทยครับผม
เออ youtuber หรือว่าคนดังๆ หลายๆ คนนอนๆรู้จักแน่นอนนะครับนอนๆโบวี่เนี่ยจะหามาสิบคน
ใช่
แล้วนนท์ก็จะหามาอีก
สิบคนนะฮะยี่สิบคนนี่เยอะมากนะ
เราจะหาชนกันปะวะ
ไม่รู้ชนกันไม่เป็นไรนะฮะ
<laughs> โอเค ใครเป็น เอฟ ซี ช่องไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเลย แล้วก็อย่าลืมมา subscribe พวกเราถึง สองล้าน subscribe ด้วยนะคะ สิบคนแรกของโบเลย
หมูหมูครับนนดูเกือบทุกช่องตั้งแต่ทำ YouTube มาแบบอยู่ในวงการ YouTube มาแบบเกือบสิบปีอะครับ
เอ
แต่ของโบเนี่ยยากแน่นอนโบน่าจะตอบไม่ได้เยอะเพราะโบไม่ค่อยดู
อ
YouTube
โบไม่ค่อยได้ดู YouTube เริ่มด้วยคนแรกเลยค่ะ
พร้อมแล้ว
มาทะเล
อ่า
ผมสีชมพู
โอ้ ทุกคนรู้เลยใคร ทุกคนคอมเมนต์เลยใครกดไลค์เลยกดไลค์เลยใครเอส
ใคร ใคร
พี ดี
ตอบแล้วเหรอ
Spike เอส พีดี
ใครรู้คำตอบทั้งหมด ยี่สิบ คนคอมเมนต์บอกเลยอาจจะตรงกับพวกเราก็ได้เออ
เอ อ เออแต่คนที่ดูอยู่อย่าเพิ่งไปดูเฉลยนะ ได้ดูสนุกสนุกนะ
อ่ะ นนท์ตอบว่าอะไร
Spike เอส พี ดี ครับผม
คำตอบของนนท์ก็คือ
ถูกอยู่แล้วครับเนี่ยโอ้โห
เอส พี ดี คนที่สองพร้อมนะคะ ไป
สบายสบาย เฮ้ย ใครวะ รู้แล้วใครโถทุกคนรู้เลยรู้เลยโอ้รู้เลย
เอ้ยจ้องตาด้วยใครอ่ะ
พิมพ์รีพายล้านเปอร์เซ็นต์
ด่ากันไปก็ไม่แค่นั้นค่ะคนอย่างฉัน
เคนี่ น่า โอ้
นนท์ตอบถูกสองคนแล้วอ่ะ
มองแววตาก็รู้แล้ว
คนที่สาม
ได้ทุกคนเนี่ยโอ้รู้เลยอย่างนี้รู้เลยอ่ะ
พูดเหมือนมั่นใจอาจจะตอบผิดก็ได้นะ
ยูได
ไอ้
ยูได เอ็กซ์ ทู นั่นไง โอ้โหบอกแล้วนนถูกหมดนนถูกหมดโบ
ไปคนต่อไปดีกว่าไม่ร่ำเรเลไรค่ะไป
ถ้าตอบผิดจะโดนอะไรปะอันนี้รู้เลยอันนี้รู้เลย
ใคร
เดี๋ยวไปหารูปมาจากไหนเนี่ย ในเฟซเขาหรือว่าแคปมาจากวิดีโอเขา
แคปแคปมา
อ่าคนนี้เนี่ยโหน่ารักทำคลิปแบบว่ามอบความบันเทิงนนดูมาตั้งแต่เขาแบบเริ่มทำเลยนะ
อืม
แบบดูเขาแล้วแบบว่าเพลิดเพลินเลยมาลีสวยมาก
เขาเปลี่ยนกล้องมากี่กี่กล้องแล้ว
กล้องเว็บแคมเหรอ
เออ
มาต่อยกล้องไง
ล้อเล่นล้อเล่นน่ารักมากค่ะ
ปับปับ มาลีสวยมากนะฮะนั่นไง
คำ โดนดึงคอเสื้อด้วย
โดนดึงก็เอาปะล่ะอ่าชอบชอบติดตามอยู่ครับ
ทำไมอ่ะติดตามเทพทุกช่องเลยนนท์น่ะ
นนตอบถูกหมดแต่ปัญหาอยู่ที่โบนี่แหละ
มาค่ะไปดูอันต่อไปค่ะ
ทุกโอ้โหนี่ ยากแล้วว่ะ โอ้โหรู้เลยใครคิ้วแบบนี้ตาแบบนี้ตอบถูกแน่นอน
แล้วไหนบอกยากไงไหนบอกยากไง
คนนี้เนี่ยเป็นแบบว่า ซี อี โอ ของนนท์เลย
อ่า บอกเลยดีกว่า
เคยแบบอยู่ในครอบครัวเขาด้วยเคย
เอ อ
ทำงานอยู่ด้วยเคยไปเที่ยวด้วยกันเคยปาร์ตี้ด้วยกันแสดงว่านั่นคือปู่มหามุนี
แสดงว่า แสดงว่า
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นพี่บี้เดอะสกาครับผม
ไม่ใช่ ไอ้ อะไรวะ
มองตาก็รู้ใจ
เฮ้ยมองตาก็รู้ใจ
เออเห็นคิ้วพี่บี้เห็นไหมคิ้วนั่นไง โหพี่พี่อันนี้ถ้าเกิดว่าตอบผิดโดนแหละ
ไม่โดนไม่โดนเพราะว่าไม่เกี่ยวกติกาตั้งทีหลังไม่ได้โบจะยอมโดนไม่ได้
อ่ะ ถือว่าทุกคนมาทายพร้อมกันดีกว่านะเป็นแบบว่า
เออมาถ่ายพร้อมๆกันไปค่ะคนต่อไปค่ะ
youtuber ในดวงใจของทุกคนนะ
ไป
รู้แล้วใคร รู้เลยขอแบบยากกว่านี้ได้ปะทุกคนให้ทุกคนทายก่อนคือใครติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักได้หมดถ้าสดชื่น
น้องๆลองทายสิน้องๆ
เจนนี่
ไปค่ะ
สดชื่นนะฮะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโอ้ยนนท์
เจนนี่เจนนี่
นนท์ตัวจริงค่ะทุกคนนนท์ดูทุกช่องเลย
โอ้ดูหมดนะฮะโอ้โหนี้รู้เลย
รูปยังไม่ทันได้จ้องตาสบตาเลยอ่ะ
เปิดคลิปว่าแบบตีลังกาอย่างเงี้ยใครอะ King Sawyer ครับผม ชัดเจนนะ
เฮ้ยทำไมนนท์ตอบถูกหมดเลยทุกคนโบวี่หวั่นใจแล้วโบวี่จะตอบได้ไหมเนี่ย
อ่า มีใครอีกนะครับมาครับ
แต่โบวี่ไม่ค่อยดูนะทุกคนต้องออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ได้ค่อยได้ดู youtuber นะคะไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเอาคลิปที่โบได้เปรียบอาจจะเป็นศิลปิน
ต่อไปค่ะ
แค่มองหน้าก็รู้ ใครวะ
แค่มองหน้าก็รู้ใครวะ
ใครอะ
คนรักคนรัก
เฮ้ยมีใบไม่ต้องใบไม่ต้องใบระระดับนนท์ไม่ต้องใบอ๋อรู้แล้ว
เขาคือคนรัก
เราดูว่าว่าใครหลายคนอาจจะยังไม่รู้ หิว
ใคร
หิวเครปอะ
เฮ้ย
นาราเคปกระเทย
เออพี่นารา
น่าไง
ถือเค้กด้วย
โอ้อ่อนนะครับอ่อน
เรายังไม่เคยเจอตัวจริงแต่เราเคยไปร้านมาแล้วเออไปค่ะ
นะชอบดูคลิปชอบดูคลิป ใครโอ้โหนี่รู้เลยอะโบทีหลังอะถ้าแบบอย่างเงี้ยถ้าแบบโบซูมไปแค่ตาเดียวนนท์ก็ตอบได้อะ
เอาตาเดียวเลยเหรอ
<laughs> แค่ตาเดียวนนท์ก็ตอบ
ลูกกระตาเดียวเลยเหรอ
แจ็คแป๊บโฮ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนชนแกงอยากโดนแทงเลยโผล่ลงปานใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
นั่นไงแจ็คแป๊บโฮจริงๆด้วยขออภัยที่เอาตีนขึ้นเมื่อกี้เป็นเอกลักษณ์เขาไง
อ๋อใช่เหรอใช่เหรอช่องเขาอย่างนี้เลยนี่คือนนดูเอกลักษณ์ทุกช่องเลยไปค่ะ
เออเออ เออดูหมดรู้จักหมดอะ แววตาสีหน้า
อย่าสบตามากนะอย่าสบตามากนะ
ที่เขายิ้มแบบนี้
อย่าหลงรักนะ
นั่นจะไม่ต้องใบ้ไม่ต้องใบ้ไม่ต้องใบ้เหมือนเขากำลังหัวเราะอยู่นะเหมือนเขากำลังมีความสุขอยู่นะ
<laughs> เออเออเป็นช่องแห่งความสุข
ย้อมผมสีเทาด้วย
ความบันเทิง
คิ้วสวยนะ
เทาหรอใช่เทาหรอ
ย้อมผมสีบลอนบลอน
บอลบอลหรือเปล่าเออ
แววตาแบบนี้ใครวะ
ดูดีๆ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 
นึกไม่ออกนึกไม่ออกนึกไม่ออกอ๋อ รู้แล้วใครเอมตามใจตุ๊ด
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
สิบเต็มสิบครับผมสิบเต็มสิบฮะ
หนักใจแล้วกู
ต่อไปหนึ่งโบวี่นะฮะ
โบวี่หนักใจแล้ว
ผ่านมาสิบคนแล้วใครทายถูกสิบข้อบ้างหรือใครนึกไม่ออกบ้าง
คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเผื่อใครทายถูกสิบข้อแรกมาอ่า
นะ หลับตาก่อนหลับตาก่อน
หลับตา
โอเคครับพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
มาสิบคนของนนท์อันนี้แบบว่าให้เห็นจมูกเห็นอะไรด้วยนะแบบแบบ
พี่เอมพี่เอมตามใจตุ๊ดฉันดูเขา
ถูกต้องครับผม
เป็นไง กาลิน กาลินช่องกาลินหนึ่งสี่หนึ่งสองค่ะ
เฉลยครับ โอเค
เอ๊ะ
ถูกต้องนะฮะ
นี่ช่อง
โอ้โห
ช่องกาลินกับช่องพี่แอนนะคะน่ารักมากน้องแอนน้องแอน
ขอ ต่อไปยากแน่นอนทุกคน ใครครับ <laughs> สตัน สตันงงเลย ติ๊กตัก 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 ติ๊กตัก
เฮ้ยหน้าเขาไม่คุ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเคยดูปะวะเคยดูหรือเปล่าวะ
อ่ะสำหรับโบเดี๋ยวใบ้นะโบเคยดู
อ้าวหนักใจเข้าไปใหญ่
ก็โบไม่ค่อยดู YouTube ไง
พอบอกเคยดูหนักใจเข้าไปใหญ่
หลายๆคน ลองเดา ลองเดาดู ลองเดาดู ทุกคนลองเดาดู ยอมไหมครับ
ไม่ยอมแต่ไม่รู้
ไม่ยอมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวใบ้ให้โบอีกละกัน ใบ้ให้ทุกคนด้วย ใบ้แล้วน่าจะตอบได้เลย เป็นช่องที่ชอบแกล้งกัน
อ้าวงงเข้าไปใหญ่
ตัก ติ๊กตัก
ยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยกู
โอเค ขอใบ้ให้แบบว่า
ใกล้ๆหน่อยได้ไหมช่องแกล้งมีเยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ๆเลยนะ โอเค รู้จักกับนนท์นั้นนนท์รู้จักเป็นอย่างดีด้วย
อ้าวโอ้โหแล้วนนท์รู้จักเยอะด้วย
เคยนอนกับนนท์ด้วย
โอ้ยเคยนอนกับนนท์ด้วย
เออ เคยกินนอนอยู่ด้วยกันเลย เคยกินนอนอยู่กับนนท์อ่ะ มีค่ากี่คนอ่ะ ลองคิดดูดิ <laughs> นนท์ใบ
พี่เบนแฟนลิฟไม่ใช่
หลายคนอาจจะคอมเมนต์ถูกแล้วก็ได้ หรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนี่ยยาก ใครเอ่ย จมูกแบบนี้ ตาแบบนี้ เขาอาจจะเหล่สาวอยู่ริมทะเล
ไม่ใช่ไม่ใช่เดอะสแน็ค
ใครฮะ เดี๋ยวน้องๆตอบได้แล้วนะ หลายคนตอบได้แล้ว
เดอะสแน็คเหรอ
ไม่บอกครับผม ใบขนาดนี้โบน่าจะรู้แล้วนะ
เคยกินตอนนั้นก็มีเดอะสแน็คน่าจะเป็นเดอะสแน็คเดอะสแน็คช่องแกล้งในในเดอะสกาเดอะสแน็คฟันธง
บุคคลนะชื่ออะไร
ชื่อช่องชื่อชื่อช่องก็ถือว่าถูกแล้วเดอะสแน็ค
<laughs>
อ้าวปอน ปอนจริงๆด้วย
ทำไมไม่ตอบอ่ะ
ตอนแรกคือจะตอบปอนแต่ว่าสังเกตปอนอะปอนจะถ่ายรูปแบบยืนตรงๆแบบเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยเราไม่เคยเห็นมุมข้างไง
อ่า ต่อไปนี่โคตรยาก
เอ้ากูเครียดแล้ว
<laughs> ทุกคนตอบถูกแล้ว ทุกคนตอบถูกแล้ว ผมรู้ว่าทุกคนรู้แต่โบน่าจะไม่รู้
พี่โจ๊กไอศครีมเหรอทรงผมอะมันผมยากๆใครอะพี่เปิ้ลนาคอมอันนี้ไม่รู้
ไม่ใช่อ่ะมาอ่ะ อ่ะ ให้ทุกคนคอมเมนต์ดู ติ๊กตักเฉลยครับผม โบไม่รู้เนาะ นี่ <laughs> ไม่รู้ โจโฉครับผม
อ๋อเขาช่องเขาปะโบเคยดูใน Facebook นึกชื่อไม่ออกนนตั้งใจเอาช่องที่โบไม่เคยแบบไม่ไม่จำไม่ได้มา
นะ ไม่มันหลากหลายไง
ไม่แต่ว่าโบดูพี่โจโฉนะเขาแบบว่าเดินป่าเขากล้าจับแบบว่าจับจับเออตะขาบจับอะไรจับอะไรมาดูอ่ะ
รู้เรื่องสัตว์ทุกอย่าง ว่างๆไปกับพี่เขาไหมล่ะ
กลัว
ถ้าไปกับพี่เขาโบต้องพกปิ่นโตไปด้วย เอาใส่ข้าวไปกินไม่งั้นอดตาย
ไม่โบต้อง โบต้องใส่ใส่นี่ไปใส่
ชุดแบบคุมชุดเหล็กกันทุกอย่าง
ชุดเหล็กชุดเหล็กเออชุดเหล็ก
ต่อไปนะทุกคนพร้อมนะ
แพ้ง่าย
let's go
ไปค่ะ พี่นารา
โอเคขอชื่อเต็ม
ฟันธง พี่นาราเคปกระเทย
ถูกต้องครับผม
น่า บอกแล้วเพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์ประมาณนี้ก็จะเป็น feel พี่นาราไม่ก็พี่นัทนิสาสะบัดแปรง
อ๋อ อ่ะพี่เขาขายคอนแทคเลนส์อยู่ด้วยนี่
เออขายเครปด้วยใช่ไปค่ะ
อ่าไปติดต่อซื้อได้นะฮะ ใคร
คิงโซเยอร์ คิงโซเยอร์มีแฟนชื่อน้องนัท
ต่อไป
ขอคำตอบเฉลยเฉลยมาก่อนดิเฉลยมาก่อนดิเออไงก็ถูกอ้าว
เออถูกถูก
ธรรมดา
ทำไมหาตรงชนกันเลยอ่ะ
มีแฟนชื่อน้องนัท
ใคร
ซอปอมค่ะ
โอ้
ช่องพี่ซอปปอม Channel
รู้ได้ไง
คนที่ติด glitter ที่วิงวิงที่ตาเนี่ยก็จะมีพี่ซอปปอม
อ๋อ
จริงเพราะไม่ค่อยเห็น youtuber ที่ติด glitter
อ่า
น่ารักน่ารัก
แล้วถ้าคิดถึงโบวี่ให้คิดถึงอะไร
หมวก
แล้วถ้าคิดถึงนนท์คิดถึงอะไร
แว่น
โอ้แว่น
แว่นนนใส่แว่น
คนใส่แว่นกันเยอะแยะ อ่ะใคร
เอากูเครียดแล้ว
<laughs>
กูเครียดแล้ว
ตอบไม่ถูกตอบไม่ได้ให้ล้านหนึ่ง
ยอมแพ้ อันนี้ยอมแพ้เลย ไม่ไม่เรียมเละเลยอะไร
เดาหน่อยก็ได้นะคนดัง
ยอมแพ้
youtuber คนดังโบรู้จักด้วยให้ทุกคนเดาคอมเมนต์มาห้ามไปดูเฉลยนะ
คนไปก็จะ
คนคนนี้เป็นเพื่อนกับคนที่เราเพิ่งถ่ายคลิปแกล้งยืมเงินไปเนี่ยใบแค่นี้น่าจะรู้แล้ว
งงเข้าไปใหญ่เลย
ใครยังไม่ดูครับคลิปแกล้งยืมเงินคนดังกดดูตรงตัวไอเลยไปหาคนหาดูในช่องโบเคยเจอเขาด้วย
พูดหนักใจเลยเคยเจอด้วย
เคยเจอตัวจริงด้วยและเขามีลูกแล้วด้วย
อ้าวเครียดเข้าไปอีก
ลูกเขาน่ารักมาก
อืมนึกไม่ออก
ใครรู้เหมือนกันกดไลค์ไปเลย
ใครอ่ะซาบอนหรอไม่ใช่มีลูกเอ้ยซาบอนก็มีลูกแล้วนี่หว่าเอ้ยซาบอนมีลูกยังวะ
ไม่รู้
โบเคยเจอด้วย
โบเคยเจอ
ไม่ใช่เพื่อนแจ็คหรอก
ใบให้เยอะมากๆเนี่ยโบน่าจะตอบ
ก็ช่องโอฮาน่าไงแต่ทำไมนนท์ต้องเจาะจงชื่อเขาเล่นเอาช่องยูทูบเบอร์
โอ้ ฟันธงชื่อ
ตอบโอฮาน่า
อ่ะอยู่ในโอฮาน่า
ซาบอนจริงๆด้วย ว่าแล้ว ว่าแล้ว ชื่อแรกที่นึกถึงก็คือซาบอนซาบอนหรอไม่ใช่มีลูกเอ้ยซาบอนก็มีลูกแล้วนี่หว่า
เพราะอะไรถึงนึกถึงซาบอน
รอยยิ้มอ่ะตาจำได้ยิ่งเป็นตาพี่ปกป้องก็ยิ่งจำได้นะเพราะเคยรับสังฆทานกับมือเลย
อ่า <laughs> พร้อมนะ
พร้อม นิกกี้ณฉัตรค่ะช่องนิกกี้ณฉัตรค่ะแฟนก้อยค่ะ
ถูกต้อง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 นี
ใช่ค่ะ น่านถ้าเป็นแบบว่าออกกึ่งดาราเนี่ยคือรู้เลย
อือหือ
กูเครียดละ ใครอ่ะเขาทำแนวไหนอ่ะ beauty blogger เหรอ
หนักหลายๆคนรู้แล้ว
โมจิโกะ
ฟันธงหรือเปล่า
เบบี้โมจิโกะ
ขอขอแบบฟันธง
ช่องช่องพี่เบบี้โมจิโกะฟันธง ไม่แต่สายตาเขาเหมือนกันไม่เชื่อเอาเอาแววตาพี่เบบี้โมจิโกะขึ้นมาสอดอสไตล์
สอดอสไตล์นะครับผม
โอ้ ยพี่เซนได้น่ารักเฮ้ยแต่โบทติดตามเขาไลฟ์สดตลอดเลยนะล่าสุดขายโกโก้ด้วยทำแบรนด์อ่ะเป็นไงตัวจริงมุมข้างผมมาบังนี่ถ้าผมไม่บังแววตาเมื่อกี้ตอบถูกไปแล้ว
อืม อ่า อันแน่แต่เมื่อกี้ดูมั่นใจมากเลยนะ ทุกคนนะครับก็ไปติดืตามพี่ๆเพื่อนๆ
อ ม
youtuber ได้นะครับ
ใช่ตอบกันถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ I'm sorry นะจ๊ะ
ใครตอบครบถูกทุกอย่างลงคอมเมนต์ด้านล่าง
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะให้ถึงสอง
ครับผม ล้าน subscribe นะครับ
ล้า นสำหรับวันนี้ก็ bye bye นะจ๊ะ
บ๊ายบายกดติดตามด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วย